ผมเข้ามาประมาณสามสี่ร้านแล้วทุกคน ไม่มีใครสนใจผมเลยนะไปหาซื้อเมมเดี๋ยวลองกล้องกันนะผม นี่ครับผม สวัสดีครับ
เฮ้ยเหมือนเหมือนกล้องสมัยก่อนเลยสัตว์
อ่า
เออแต่ว่าโว้ยมันเนี่ย
มาลองกล้องครับผมโอ้เลนมันได้มากอะ่ะ
เดี๋ยวนะดูนะ
ดูดิ
เจ๋งว่ะ
อืมอ่า
ของใหม่เหรอ
เออเออ
ได้
ไปดูไปดู
ไม่มีแบตนะฮะ
แบตอยู่ข้างใน
สิบสามโปรไหม
ไม่ใช่เนี่ยมันมัน
อันนี้
ไปดูนะ
เหลือสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
หน้าผมเองครับผม
อุ้ยราคาแรงมาก สี่หมื่นหกแม่
ก็นั่งกินข้าวกันหน้าบ้านครับ
เออราคาแรงมาก
สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับช่องนนนทักไทยแลนด์ วันนี้มาซื้อ GoPro ครับผม ก็ที่เมกาบางนาครับ เป็นไงบ้างครับ <laughs> หัวโฟหัวโฟงเลยเพิ่งขี่รถมาถึงนะครับ นี่ครับ อยู่ไหนอะ เดี๋ยวไปหาเดินหาร้านก่อนนะครับ ซื้อ GoPro เก้า ก็ยังไม่รู้นะราคาเท่าไหร่ ก็เขาบอกว่าประมาณหมื่นสามนะครับ เฉพาะตัวกล้องยังไม่รวมอุปกรณ์นะครับ ผมจะทำทุกอย่างให้เพื่อภาพออกมาดีครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับ เดินหาร้านก่อนนะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวไปหาร้านกันครับผม ตอนนี้ผมได้กล้องแล้ว GoPro เก้านะครับ ก็ได้อยู่ตรงนี้เลย ผมก็หาดูมาหลายร้านแล้ว เดี๋ยวผมถ่ายราคาให้ดู ไปหาซื้อเมมต่อนะ เพราะเมมอยู่นี่ไม่มีนะ อยากได้ร้อยยี่สิบแปดกิกนะ เพราะว่าแต่ละคลิปผมถ่ายในโทรศัพท์เอามารวมๆกันแล้ว สองสามชั่วโมงทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูนะว่าในในในนั้นมีอุปกรณ์อะไรมั่งนะครับ ไปเช็คแล้วก็เดี๋ยวไปหาซื้อเมมนะผม อุปกรณ์เสริมน่าจะสั่งใน Lazada ทุกคน เพราะว่า ของแท้ ชิ้นละ สองพัน กว่าบาทครับ ของแท้ เอาโทรไปถามพี่เอนายเอยี่สิบสองล้อพาเพลินมานะ เออพี่เอบอกว่า เอาใน Lazada ก็พอ เพราะว่ามันใช้ได้เหมือนกัน แล้วราคามันไม่แรงครับผม เราก็เดี๋ยวไปสั่งใน Lazada นะครับผม ตอนนี้เราไปจ่ายก่อน นู่นของผมได้แล้ว อันนี้เช็คสามารถเช็คได้ใช่ไหมข้างในมีอะไรบ้างโอเคครับผมเดี๋ยวเช็คของกันครับผม เรามาลื้อดูอุปกรณ์ข้างในนะว่ามีอะไรมั่งนะ ก็เดี๋ยวเมมจะต้องไปหาซื้อข้างนอกเพราะพี่เขาไม่มี ผมเข้ามาประมาณสามสี่ร้านแล้วทุกคน ไม่มีใครสนใจผมเลยนะ อันนี้ก็จัดไปครับซื้อสดไปเลยนะไม่มีผ่อนเลยเรา ผมเข้ามา ประมาณสามล้านนะพี่ผมเดินเข้าไปดูกล้องไม่มีใครสนใจผมเลยพี่เล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเลยผมก็ไม่รู้จะทำไงผมเดินกลับไปผมไม่รู้จะถามใครนะว่า ยังไงยังไงผมก็เดินออกมานะ ก็มาเจอนี่ ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเช็คอุปกรณ์ก่อนครับผมแล้วก็ ไปหาซื้อเมมเดี๋ยวลองกล้องกันครับผม นี่ครับผมสวัสดีครับ
เหมือนกล้องสมัยก่อน
อ่า
เออเดี๋ยวว่าโว้ย
มาลองกล้องครับผมโอ้เลนมันได้มากอ่ะ
เดี๋ยวดู
ดูดิ
เจ๋งว่ะ
อืม
เออ
ได้
ไม่มีแบตนะฮะ
ไปดู
แบตอยู่ข้างใน
ไม่ใช่เนี่ยมัน
อันนี้
ไปดูนะ
หน้าผมเองครับผม
อุ้ยราคาแรงมากสี่หมื่นหกแม่
ก็นั่งกินข้าวกันหน้าบ้านนะ
งวดรถสามงวดเลยเท่ากับงวดรถใหญ่งวดหนึ่ง
โอ้มันเก็บได้กว้างมากเลยทีนี้แหละทุกคนผมว่าสนุกแน่นอนครับคลิป
โทรศัพท์เหรอ
โอ้ ผมซื้อแล้วนะ GoPro นี่ครับ ลองลองกล้องนะผม
มันยังไงก็ไม่รู้นะเอ้ย เนี่ยเหรอเออคนหวาน
นี่ครับแม่บ้านไฮดิไฮไฮหน่อย
อันยอง
อันยอง ลองกล้อง
นั่งยองยอง
ผมไม่รู้ว่าปรับองศาฟ้ายังไงนะเดี๋ยวผมจะไปศึกษาดูทีหลังนะผม วันนี้ก็มากินข้าวนะผมลองกล้องใหม่ลองกล้องใหม่
ที่มันแพงอะไรวะ
โอเคครับผม ก็เมื่อวานก็ลองกล้องแล้วนะครับ เราก็วันนี้ผมมาถ่ายว่ามีอะไรมั่งนะครับผม ก็มีตัวกล้อง GoPro ผมติดฟิล์มหมดแล้วนะทุกคนเนี่ย ผมติดฟิล์มหน้าหลังเลนอะไรหมดแล้ว ผมก็ลองเอาแบตใส่เมมใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวขาจับ ที่ผมดูเนี่ยเขาเรียกอะไรเมาส์อะเมาส์หรือว่ายังไงนี่แหละทุกคน แล้วก็จะมีตัวนี้นะ นี่แล้วก็จะมีหมุน แล้วก็จะมีคู่มืออย่างนี้นะผม ผมก็ยังไม่ได้เอาภาพออกจากกล้องตัวนี้เลยผมไม่รู้ว่าจะเป็นภาพยังไงนะครับ แล้วทีนี้ผมก็มาลองอุปกรณ์ผมสั่งอุปกรณ์ใน Lazada มา เพราะว่าพี่บอกว่ามันจะถูกกว่ากันนะครับแล้วผมไปเจอชุดนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ก็จะมีฐานชาร์จแบตนี่ครับ เดี๋ยวอนาคตต้องซื้อแบตเพิ่มครับผม แล้วก็มีเคสผมก็รื้อมา ดูแล้วแหละครับ มีเคส นี่ครับที่ผมอยากได้คือผมอยากได้ขาตัวนี้ ถ้าเป็นของแท้ในห้าง มันราคา สองพันสี่ร้อย ครับเฉพาะตัวนี้นะทุกคน ผมซื้อไม่ไหวนะผมก็เลยมาลองดูใน Lazada ลองดูใน Lazada นะครับ แล้วทีนี้เขาได้แถมฟิล์มมาด้วยหนึ่ง แล้วก็ได้ตัวปิดเลนส์กล้องมาอีกหนึ่งนะครับผม แล้วก็ อันนี้ผมไม่รู้ว่าสายชาร์จอะไรอ๋อ สายชาร์จกล้องนะครับเขาจะมีมาให้อยู่ในกล่องตัวนี้จะอยู่ในกล่องตัวนี้นะ แล้วก็มีอุปกรณ์ ครบเลนอะไรพวกนี้ทั่วไปนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาเอากล้องตัวนี้ปิดคลิปกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงโอเคครับผมลองเปิดดูครับ ผมก็ยังไม่เคยใช้นะทุกคนนี่คือครั้งแรกของผมนะครับ นี่ครับผม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ GoPro เก้าครับ เสียงมันก็จะอยู่ตรงนี้ด้วย โอเคครับผมเดี๋ยวเราเอาคลิปเอ่อเอาวิดีโอนี้ปิดคลิปกันนะครับเอากล้องตัวนี้ถ่ายปิดคลิปกัน นี่ครับผมเดี๋ยวผมลองกดบันทึกก่อน เก้า แบตผมก็ชาร์จมาได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับผมผมก็ เริ่มบันทึกแล้ว หรือยังทุกคน อ๋อนี่ครับเริ่มบันทึกครับ เป็นยังไง ผมก็ น่าจะเลือกโหมดก่อนครับ อ๋อโหมดวิดีโอนะครับนี่อันนี้คือวิดีโอ นี่ครับอันนี้คือบันทึกเรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวใช้กล้องตัวนี้ปิดเลยดีกว่าทุกคนนี่ครับอันนี้คือบันทึกเรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวใช้กล้องตัวนี้ปิดเลยดีกว่าทุกคนโอเคครับ นี่ครับผม ก็เป็นกล้องอันนี้ก็จะเป็นภาพในกล้อง GoPro นะครับผม ก็จะปิดคลิปแหละ <laughs> เอากล้องปิดคลิปลองดูนะครับ ก็ซื้อจนได้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมลูกเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยใช้ GoPro นะครับผมก็ยัง ไม่ถนัดนะครับว่าตั้งค่าอะไรมั่งอะไรมั่งนะครับผม ก็เผื่อจะได้ภาพที่ชัดขึ้นนะครับแล้วก็ จะได้แบบถ่ายแบบได้ต่อเนื่องนะครับ เพราะเวลาแบบโทรศัพท์เนี่ย เวลาเจอเหตุการณ์อะไรนะครับเพราะว่ามันต้องปลดล็อกก่อน กว่าจะถ่ายได้บางทีก็เราขับรถผ่านไปแล้ว แต่ GoPro เนี่ยเราสามารถกดบันทึกแล้วคือยังไงเขาบอกบันทึกไวนะครับ มันกดแล้วบันทึกได้เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องกดเปิดเครื่องนะครับ ผมก็ดูในเอ่อ YouTube นะครับดูเขารีวิวนะผม <laughs> ก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ซื้อ GoPro ครับผมมีแค่นี้แหละครับผม ซื้อได้แล้วนะครับผมกลับไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม <laughs>